สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พันไม้งามนามมงคลเสน่ห์จันทน์นะครับ เป็น อี พี สอง แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ที่จะได้รู้จักกับพันไม้งามที่มีนามว่าเสน่ห์จันทน์นะครับ ซึ่งใน อี พี แรกก็ได้แนะนำตำรับตำราเกี่ยวกับว่านเสน่ห์จันทน์ไปบ้างแล้วนะครับ ใน อี พี ที่สองนี้นะฮะ จะเป็นการนำตำรับตำราว่านนะครับ ในชื่อตำราว่าตำราตะลุยดงว่านนะครับ ท่านที่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลไว้นั่นก็คือเชษฐาพยากรณ์นั่นเองนะครับ ครับคุณผู้ชมครับเรามาเริ่มต้นกันที่ชนิดแรกแล้วกันนะครับ นั่นก็คือเสน่ห์จันหอมนะครับ ซึ่งเสน่ห์จันหอมเนี่ยนะฮะหลายๆท่านอาจจะงงว่าตกลงเสน่ห์จันหอมที่แท้จริงแล้วคืออะไรนะครับ แต่ตอนนี้เราขออนุญาตนำเรียนตามตำราตะลุยดงว่านก่อนแล้วกันนะครับ อย่างภาพที่ท่านเห็นนะฮะเสน่ห์จันหอมตรงนี้นะครับบางท่านก็จะเรียกว่าเปราะหอมนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะฮะ ท่านบอกว่าเสน่ห์จันหอมชนิดนี้นะฮะจะเป็นใบแผ่แบนราบติดกับพื้นนะครับ แล้วก็มักจะงอกออกมาซ้อนกันเป็นชั้นๆ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะ ใบก็จะออกจะแข็งนะครับ แล้วก็อวบน้ำนะครับ บางต้นนะครับที่ขอบใบก็จะมีสีแดงหุ้มอยู่บางๆนะครับ ตอนริมใบหัวก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ประมาณข้อนิ้วกลางนะครับ มีลายเป็นวงๆตามขวางนะครับ อยู่ที่เปลือกนอก เวลาเอาเล็บหยิกที่หัวว่านก็จะมีกลิ่นหอมกระจายออกมาทันทีนะครับ ดอกก็จะมีลักษณะสีขาว กลีบนอกสามกลีบเรียวยาวนะครับ กลีบในตอนบนมนกลมนะฮะ นี่คือลักษณะของดอกนะครับ ส่วนปากดอกก็จะแยกกันเล็กน้อยนะครับ มีแต้มสีแดงอมม่วงนะครับ แล้วก็ดอกก็จะบานชั่ววันก็จะโรยทันทีนะครับ อันนี้คือบานเร็ว หุบเร็วนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นชนิดแรกนะครับ ท่านมีเสน่ห์จันทน์แบบนี้ที่บ้านท่านไหมนะครับตามตำราตะลุยดงว่านท่านบอกว่าเรียกว่าเสน่ห์จันทน์หอมนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านก็บอกว่าเสน่ห์จันทน์หอมที่ที่เห็นบางตำราก็จะไม่ใช่แบบนี้ อาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ตามตำราตะลุยดงว่านนะครับ ชนิดที่สองคือเสน่ห์จันทน์ดำนะครับ หรือเสน่ห์จันทน์ดำเต่าเกียรตินะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับที่อยู่ใน อี พี หนึ่ง ที่เล่าไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะใบอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็นใบลักษณะเหมือนใบ เสน่ห์จันทน์ทั่วไปนะครับนั่นก็คือมีตะโพกใบว่านเสน่ห์จันทน์ดำนี่ก็จะผายกว้างกว่านะครับว่านเสน่ห์จันทน์อื่นๆนะครับ ลำต้นและก้านใบก็จะมีสีดำแดง หรือแดงคล้ำนะครับ จับตรงโคนนะครับกาบใบหัวว่านก็จะมีความแข็งแกร่งกว่าเสน่ห์จันทน์ขาวนะครับ ช่วงลำต้นก็จะสั้นนะครับแทบจะไม่พ้นคอดินนะครับจะมีสีแดงเรื่อๆเนื้อในเนื้อว่านนะครับกลิ่นฉุนนะฮะดอกออกเป็นงวงนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นหอมแรงมากนะครับซึ่งเสน่ห์จันทน์ดำเต่าเกียรตินะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะกลับไปดูในคลิป เก่าๆของผมที่ทำไว้นะครับสามารถที่จะเห็นภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับภาพวิดีโอได้อย่างชัดเจนนะครับท่านก็ลองสังเกตดูว่าที่บ้านท่านจะมีลักษณะเสน่ห์จันทน์แบบนี้ไหมเรียกว่าเสน่ห์จันทน์ดำหรือเสน่ห์จันทน์ดำเต่าเกียรตินะครับซึ่งคนใต้บอกว่าสามารถรับประทานได้นะครับกลิ่นจะออกเปรี้ยวๆนะครับ นี่เป็นเสน่ห์จันทน์ชนิดที่สองถัดไปเสน่ห์จันทน์ชนิดที่สามนะครับเป็นเสน่ห์จันทน์ขาวนะครับซึ่งเสน่ห์จันทน์ขาวในคลิปผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับคุณผู้ชมลองติดตามชมย้อนหลังดูนะครับเสน่ห์จันทน์ขาวมีทั้งการเลี้ยงเสน่ห์จันทน์ขาวกรณีเสน่ห์จันทน์ขาวใบไหม้นะครับหรือแม้กระทั่งการดูแลเสน่ห์จันทน์ขาวให้เป็นเสน่ห์จันทน์ขาวใบกลายนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ เสน่ห์จันทน์ขาวนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะฮะใบก็จะเขียวเข้มนะครับลักษณะใบก็จะเหมือนใบโพนะฮะ ก้านใบก็จะมีสีขาวจึงเรียกว่าเสน่ห์จันทน์ขาวนะครับกระดูกใบกลางใบก็จะมีสีขาวมองเห็นได้ชัดเจนนะครับก้านใบก็จะอวบนะครับอวบน้ำนะฮะ แล้วก็ลักษณะดูแล้วจะคล้ายๆกับใบบอนนะครับมีดอกเป็นงวงเหมือนกันกับเสน่ห์จันทน์ชนิดอื่นๆนะครับออกดอกคราวละหลายๆดอกนะครับมีกลิ่นฉุน หัวก็จะมีกลิ่นหอมจัดกว่าทุกๆส่วนนะครับคือหัวเขาจะหอมกว่าก้านใบเวลาเราตัดก้านใบออกมาอาจจะหอมสู้หัวไม่ได้นั่นเองนะครับนี่เป็นชนิดที่สาม ไปที่ชนิดที่สี่นะครับเสน่ห์จันทองนะครับซึ่งเสน่ห์จันทองก็ได้กล่าวไปบ้างแล้วใน อี พี หนึ่งนะครับลักษณะก็จะคล้ายๆต้นหญ้านะครับหัวเหมือนหัวแห้วหมูนะครับแต่ยาวกว่า นะครับใบยาวเรียวสีเขียวจัดนะครับโคนใบก็จะมีกาบหุ้ม ลักษณะใบก็จะคล้ายหญ้าแพรกนะครับในลักษณะที่เห็นนี้นะฮะ แต่ก็ก็จะมีขนาดที่ยาวกว่าหญ้าแพรกนะครับมักจะขึ้นรวมกันเป็นกระจุกนะครับมีเกสรเหลืองอ่อนนะครับมีกลิ่นหอมดังกลิ่นน้ำมันจันทน์นะครับอันนี้ก็ลักษณะของเสน่ห์จันทองครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับไปดูชนิดถัดไปเลยนะครับนั่นก็คือชนิดที่ห้านี่เป็นเสน่ห์จันทน์เขียวนะครับคุณผู้ชมครับเช่นกันเสน่ห์จันทน์เขียวคุณผู้ชมสามารถที่จะไปดูคลิปเก่าของผมที่ได้ทำไว้นะครับ น่าจะเป็นน่าจะเป็นคลิปภายในเดือนเดือนที่แล้วไม่เดือนที่แล้วก็เดือนนี้นะฮะเสน่ห์จันทน์เขียวนะครับลองไปดูอีกครั้งหนึ่งท่านจะได้เห็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ตามตำราตะลุยดงว่านบอกว่าว่านเสน่ห์จันทน์เขียวนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆว่านเสน่ห์จันทน์แดงต่างกันตรงไหนแต่ต่างกันตรงที่ ก้านใบนะฮะก้านใบของเสน่ห์จันทน์เขียวก็จะมีสีเขียวเสน่ห์จันทน์แดงก็จะมีสีแดงเสน่ห์จันทน์โกเมนก็จะมีสีแดงก่ำเสน่ห์จันทน์ดำก็จะมีสีแดงก่ำดำออกไปทางดำนะครับพูดง่ายๆก็คือดูที่ก้านใบส่วนหนึ่งนะเสน่ห์จันทน์ขาวก้านใบก็จะสีขาวนะครับ นี่คือเสน่ห์จันทน์เขียวรายละเอียดคุณผู้ชมสามารถที่จะดูคลิปเก่าย้อนหลังได้นะครับ สรุปง่ายๆว่าเสน่ห์จันทน์เขียวนะครับก็จะมีใบรูปทรงหัวใจ heart shape เหมือนกัน นะครับก็จะมีจันทน์เขียวป่าจันทน์เขียวบ้านนะครับ นะครับท่านก็สามารถกลับไปดูได้นะครับ ทีนี้ลองดูซิว่าที่บ้านท่านมีเสน่ห์จันทน์ที่มีก้านเขียวๆแบบนี้ไหมนะครับเป็นเสน่ห์จันทน์เขียวบ้านหรือเสน่ห์จันทน์เขียวป่านะครับ ถัดไปครับเป็นเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์นะครับเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์ก็จะเป็นเสน่ห์จันทน์ที่มีลักษณะใบ คล้ายกับใบโพธิ์มากๆนะครับแต่ปลายใบมนกว่านะครับ ด้านหลังใบก็จะมีสีเขียวอ่อนๆนะครับลักษณะของเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์นะฮะอันนี้ก็ได้กล่าวไปแล้วในคลิปก่อนๆเช่นเดียวกันนะครับ คือที่สำคัญที่สุดก็คือว่าลักษณะใบก็จะคล้ายใบโพธิ์นั่นเองนะครับโคนใบจะมี สายกระเล็กน้อยนะครับผิดกว่าเสน่ห์จันทน์เขียวนะครับหัวว่านจะเป็นหัวยาวนะครับตั้งตรงมีกลิ่นหอมมากนะครับหัวต้นใบก้านรากก็จะมีกลิ่นหอมเป็นเสน่ห์ยิ่งนักท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ครับนี่คือเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์ครับถัดไปเราไปดูเสน่ห์จันทน์ชนิดสุดท้ายของตะลุยดงว่านของเชษฐาพยากรณ์นะครับนั่นก็คือเสน่ห์จันทน์แดงนะครับซึ่งเสน่ห์จันทน์แดงผมก็ได้กล่าวไปในคลิปก่อนๆเช่นเดียวกันนะครับ ท่านมีเสน่ห์จันทน์แดงอยู่ที่บ้านหรือไม่นะครับวิธีการสังเกตอย่างที่ผมบอกเกริ่นๆไปแล้วนั่นก็คือก้านเขาจะมีสีแดงนะครับ ถ้าสีแดงกล่ำแดงคล้ำมากๆและก็ลักษณะใบจะเรียวอันนั้นจะเป็น อ่าถ้าลักษณะแดงหรือแดงคล้ำและใบเรียวนี่จะเป็นเสน่ห์จันทน์แดง แต่หากว่านะครับ เสน่ห์จันทน์ที่บ้านท่านนะครับมีก้านใบสีแดงกล่ำ แดงกล่ำเหมือนกันนะฮะแต่ว่าใบจะมนนะครับ ตัวนั้นจะเป็นเสน่ห์จันทน์โกเมนนะคุณผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับอ่ะไปดูรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับในตามตำราตะลุยดงว่านบอกว่าด้านหน้าใบก็จะมีกระดูกร่องกลางเด่นชัดนะครับสีใบไม่สู้เขียวเข้มเท่าใดนัก ลำต้นชูสูงเด่นกว่าว่านเสน่ห์จันทน์ทั้งหลายจริงๆแล้วเสน่ห์จันทน์แดงกับเสน่ห์จันทน์โกเมนเนี่ยลักษณะลำต้นก็จะชูสูงเด่นคล้ายคล้ายกันเลยนะครับจะดูค่อนข้างยากนิดหนึ่ง ผมก็เลยขออนุญาตเลยว่า ดูที่ลักษณะใบนะครับถ้าใบเรียวเมื่อไหร่นะครับเรียวกว่ากันนิดหนึ่งนะก้านใบสีแดงก่ำเหมือนกันเลยนะฮะอันนั้นจะเป็นเสน่ห์จันทน์แดงครับแต่ถ้าแดงก่ำแล้วใบหม่นใหญ่ๆมนๆนะฮะนั่นจะเป็นเสน่ห์จันทน์โกเมนนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าดูคลิปเก่าๆสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ และก็ท่านก็บอกว่าทั้งยังมีกอใหญ่นะครับใหญ่กว่าหรือใหญ่ที่สุดในจำพวกเสน่ห์จันทน์ทั้งปวงนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตว่าเสน่ห์จันทน์โกเมนก็ใหญ่ไม่แพ้กับเสน่ห์จันทน์เช่นเดียวกันนะครับดอกจะออกคราวละหลายๆดอกที่สำคัญนะฮะเสน่ห์จันทน์แดงเสน่ห์จันทน์โกเมนเนี่ยนะฮะหรือแดงโกเมนเนี่ย เวลาออกดอกเนี่ยนะฮะ จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นเสน่ห์จันทน์ค่อนข้างน้อยนะฮะ ปกติแล้วเวลาเสน่ห์จันทน์ออกดอกหลายๆท่านให้ตัดเพราะว่าดอกของเสน่ห์จันทน์ก็จะดึงสารอาหารมาค่อนข้างมากทำให้ใบทำให้การเจริญเติบโตนั้นอาจจะหยุดชะงักได้แต่ถ้าเป็นเสน่ห์จันทน์แดงเสน่ห์จันทน์โกเมนนะครับการออกดอกของเสน่ห์จันทน์ทั้งสองประเภทนี้จะไม่ค่อยมีผลนะครับดังนั้น ก็ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการออกดอกของเสน่ห์จันทน์เนี่ยนะครับตามความเชื่อถือว่าผู้ปลูกนั้น จะมีโชคลาภด้วยนะครับ อันนี้คือเสน่ห์จันทน์แดงครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นเสน่ห์จันทน์ชนิดสุดท้ายของ ตำราตะลุยดงว่านของเชษฐาพยากรณ์ครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูตำรา ว่าตำราที่กล่าวถึงเสน่ห์จันทน์ อีก มีชื่อว่าตำราอย่างไรเดี๋ยวค่อยติดตามกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ